แล้วอ้าว อ้าว อ้าว นี่ครับโอ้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  โอ้โห โอ้ฉากเสียงฉากเสียงอ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้วันนี้ได้ขี่รถบิ๊กฟุตแล้ว
ใช่ชอบแล้ว
รถบิ๊กฟุตเราเป็นอะไรครับน้ำเข้าแผงวงจรระเบิดใช่ไหม
ใช่
วันนี้ก็เลย สั่งอะไรมาแล้วพร้อมที่จะลุยแล้ว
พร้อมที่จะลุยโฮแล้ว
วันนี้ฝนตกหนักอีกแล้วใช่ไหมครับนี่ครับเพื่อนๆน้ำท่วมเต็มเลยครับตอนนี้ โห อ๋อจะตกบ่อ <laughs> อยากเอามาลุยโคลนใช่ไหมครับ โอ้ไปแล้วเพื่อนๆ โอ้โห ตอนนี้เราเปลี่ยนแผนครับพี่ปื้มจะพาไปจับลูกปลาช่อนด้วยครับถ้าเราได้เจอเนาะแต่จะพาไปดูน้ำท่วมก่อนถ้าเจอปลาช่อนพี่ปื้มจะจับปลาช่อนด้วยครับเราเตรียมสวิงมาแล้วไปดูว่ายังอยู่ไหมใช่ไหม ไปไปดูกัน
ไม่ไกลหรอก
ไกลอยู่นะ ระวังระวัง โอ้ย โอ้พี่ปื้มจะไหลลงเนินแล้วโอ้ <laughs> นี่ครับน้ำท่วมออกมาเยอะเลย โอ้ ดู โอ้โห พี่ปื้ม พี่ปื้มอย่าลุยลึกก่อน <laughs> เอาไปดูไปดู จอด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 ก่อนนี่ไงนี่ไงนี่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 อยู่นี่ลูกปลาช่อนเต็มเลย นี่ไง เอาสวิงมา โอ้พี่ปื้มไม่ได้เอาบูทมา โอ้เมื่อกี้พ่อเห็นมันว่ายมาทางนี้พี่ปื้มไปเอาสวิงมานู่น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 ว่ายไปนู่นแล้ว เราเจอแล้วเราเจอแล้วเห็นไหมพี่ปื้มเห็นไหม นั่นนั่นนั่นอยู่ข้างในโน่นโน่นโน่นเต็มเลย ได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ไม่ทันหรอกปลาช่อนมันไวเดี๋ยวพ่อช้อนให้ดีกว่า
เฮ้ย
เอาไหมเอาไหม ว่ายไปแล้วอ่ะ
เขาคนละเขานั่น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 
เข้าไปไหน
นู่นนู่น
ข้างในเหรอเดี๋ยวพ่อจะเข้าข้างในนะ นี่นี่เต็มเลยเพื่อนๆโอ้มันเป็นลูก
เข้าไปนู่นนู่น ได้
มันเป็นลูกปลาหมอด้วยอ่ะไม่ใช่ลูกปลาช่อนอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ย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 ดูก่อนดูก่อน
นี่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 
ไหนไหน
เจอแล้วเจอแล้ว
ได้มาเฮ้ย
เอานะหนึ่งสองสาม
ทำไม
โอ้ไม่ได้เพื่อนๆ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
นั่นทำไมทำไม
นี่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 
ดินดินทำไม
ไม่ได้ไม่ได้ บอกนู่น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  <laughs> ตอนนี้เราเห็นครับแต่เราจับไม่ได้เพื่อนๆ โอ้ เราจะได้สักตัวไหมนะ นี่เดี๋ยวพ่อช้อนมั่วๆตรงนี้นะเผื่อได้
ไปเจอไปเพิ่งเจอไปหมดเลย
พี่ปื้มพ่อได้แล้ว
อะไรนะ
ได้แล้วได้แล้ว
ไหนไหนไหน
ปลาหมอปลาหมอ
ตายยัง
เออยังยัง นี่ไง
ยังไม่ตาย
ได้ตัวหนึ่ง
ตายยัง
นี่ไงพี่ปื้มเห็นยัง
ตายยังอ่ะ
ยังไม่ตายป้าออกไปดูข้างนอกกัน นี่ครับเพื่อนๆนี่ นี่ปลาหมอ
หมอยังไม่ตาย
อ่าพี่ปื้มมาเดี๋ยวพ่อตักน้ำให้นี่ครับโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้
พี่บึ้ม
พี่ปื้มระวังระวังมันมีเงี้ยง
เลี้ยงมันเนี่ย
นี่อ่าไป นี่
ต่อไปต่อไป
ฝาห้ามปิดนะพี่ปื้มนะ เดี๋ยวมันหายใจไม่ออกเนาะนี้เราได้ตัวเดียวเนาะพี่ปื้มเนาะเดี๋ยวพ่อจะพาพี่ปื้มไปลุยน้ำกันก่อน ไป ค่อยๆไปครับค่อยๆไป โอ้ยเพื่อนๆ เหมือนน้ำทะเลเลยครับ เอาวันนี้เราเอารถบิ๊กฟุตมาลุยน้ำท่วมกันครับโอ้โห น้องๆเอามาเล่นแบบนี้ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับ โอเค โอ้โห โอ้โห โอ้โหบิ๊กฟุตวันนี้ อ้า โอ้ ดูเพื่อนๆดู อ้า ติดติดถอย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  อ่า โอ้โห
ไปดูตรงนี้ดิ
อ่าลุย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 
โอ้
ฉลอง
ตรงนี้
ฉลอง รถบิ๊กฟุตกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห <laughs> โอ้ดูเพื่อนๆดู โอ้โห ถอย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  ถอยถอยเบรกเบรกเบรก
ไปมาก
พี่ปื้มมา โอ้เพื่อนๆโอ้โหฉากเสียงฉากเสียงอ้า โอ้โห โอ้อา เออเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วเออ อ่ะเดินหน้าขึ้นไปทางนู้นเลย ไปไป ไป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  โอ้ย อืม ไปเลยพี่ปื้มไปเลย ไปเลยไปเลยเดินหน้าเดินหน้า รถติดลมรถติดลม รถติดลมไปเลยไปเลยพี่ปื้ม
ถอยไปเลยถอย
ถอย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  เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้า โอ้ติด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 โอ้ล้อหน้าติดลมแล้วเพื่อนๆล้อหน้าติดลม ล้อหน้าติดลม ล้อหน้าติดลม ไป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 ถอยถอยถอย พอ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 แบตจะหมดแล้ว กดดูนะเพื่อนๆพี่ปื้มบอก โอ้ โห โอ้ โอเค เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านเนาะเดี๋ยวเราจะเอาลูกปลาหมอไปปล่อยเนาะโอเค จะถึงบ้านแล้วครับจะถึงบ้านแล้วไปข้างบ้านเลยนะ โอเค อ้าวนี่ครับปลาหมอของเรา ได้มาปล่อยบ่อหลังบ้านอีกแล้ว
ระวังให้ปลาหลุดนะ
ปลาลงมายังไหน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 นี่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  นี่นี่นี่น้ำหมดแล้ว
หัวแดงโว้ย
อ่าเทเทเท เร็ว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 ช่วยช่วยช่วยเขาช่วยเขา ปล่อยลงมา อ้าวพี่ปื้มจะปล่อยนะเจ้าปลาหมอน้อย
ตายยังอ่ะ
ยัง
ว้าว
เออเด็กๆจับระวังครับมีเงี้ยงมีเงี้ยงมีเงี้ยงพี่ปื้มแบมือเดี๋ยวพ่อจะใส่มือให้ โอเคพี่ปื้มจะปล่อยให้นะ ไป อีโอเค วันนี้สนุกมากๆเลยเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามให้พี่ปื้มด้วยนะครับ
จะส่งพี่ปุ้มด้วยนะคะบ๊ายบาย